มาเจอที่พักพิงสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วพี่นุ้ยพี่เท่ง มานี่ก่อนพี่นุ้ยพี่เท่ง มาเจอที่พักพิงก็แล้ว มาจริงมาพบวัดกันแล้วจริง มา โอ้ ยะ แลร่ม เหมือนกันปั๊บ ดูเป็นอะไรกันมั้ง เป็นไรกันนะน้องเบ้าไม่ใช่เป็นไรกัน ไอ้นวลปวดแต่แม่ผมอ๋อ เป็นไรกันมั้งอะตนมาเป็นไรอันนี้ลูกแต่เมียผมเลย อ๋อปีกับน้องเลยนะ <coughs> ปีกับน้องเถอะ มาแน่ไม่จับจนเจอได้ผมเจอนู่นนุ้ยกับคนล่างไอ้เต็งคนนู่นน้องกฤษ พวกเราเป็นคนต่างถิ่น อ๋อในผมอ่ะ ผมไร ผมต่างถิ่นไม่ใช่ต่างต่อถิ่น คือเราเดินตั้งมาต่างถิ่น ก็มาปักที่นี้ได้ไหมได้เดี๋ยวผมไปจัดรองงานเดี๋ยวใจ นอนในกุฏนี้ก็ได้เพิ่งกวาด กุฏนี้ก็ว่าตุ้นไรไม่มีใหญ่แมงมุมไม่มีนอนได้สบาย <coughs> นอนกุฏนี้ม่อนผ้าห่มไม่มีเรียบร้อยซักเรียบร้อยหมดแล้วตุ้นไม่ก็ <coughs> ในกุฏนี้ <coughs> แม่ไม้ตุ้นมันนี่ตายแล้ว หิวข้าวจังเลยอะพี่หนูนุ้ยทำไงดีอะพี่ก็เจอเลยกันหิวข้าวน้องเบ้าครับ น้องวอกวอก ออกปากจะไปซื้อข้าวไว้ปีตีนะ เนี่ยเบียร์300ข้าวผัดรวมมิตรมา3 กลองเครื่องแกง3 กลองกะเพรา3 กลองผัดซีอิ๊ว3ห่อนะฉลาม3 ขวดลิปู3 ขวดเอ็มร้อย3 ขวดเบียร์3 ขวดยาสูบสี่ซอง น้ำมากันนะ น้ำมากันแล้วก็เอาไปราดหน้าทักจ้องตุ้งนะแม่300ตั้งดักน้อยๆเอาไปเลยน้อง300ถึงกล่าวเรียนครับผมกล่าวอยู่นี่มาจริงมาเที่ยวได้กินมา มาทางนี้มาน้อง ไปพักที่ไหนพี่นวลในกุฏิแต่เบานู่นจำอยู่เนาะ มาทางนี้ก่อน แม่มันเป็นตัดเปื่อนน่ะโย ไปเจอไอ้มันเหลาเลยเรา ไปเลยร้านไหนวะ รู้ร้านไรเปิดมั้งป่ะหัวหน้ามัน ชอยแอนเซอร์วิส น่าว่ามัน เจ้าร้าน ไม่ได้เรามาเจอข้าวเลย มานี่คนเลย เราไปนั่งมัดหลายเจ้าร้านเจอ ชอยแอนเซอร์วิส ร้อย รถเจียครับ มารถเจีย รถไม่ใช่เจียผม มาถือข้าวครับ ซื้อข้าวได้ที่ร้านซ่อมรถลูก นั่นร้านซ่อมรถ
หาอันแล้วไปหน้าร้านเซอร์วิสจนซ่อมรถเพ
โอ้ไม่มีข้าว
มีแต่ข้าวต้มโจ๊ก เอาเปล่าอ่ะ
ใกล้เปลือกข้าวต้มโจ๊ก
จนกินออกไหมอ่ะ เขียวออกไหมอ่ะ
ข้าวต้มโจ๊ก โจ๊กไก่โจ๊กหมู
โจ๊กละเครื่อง
อ่ะ ไม่เอาเลย รวยไร ชื่อไรน้องบ่าวหัวเหลี่ยม ชื่อไร
ชื่อลำไย
นี่น้องลำไย
ชื่อลำไย
รอยวื้อเขา
เจ้าของร้านอยู่แค่นี้
นี่ลำไยนะ เป็นดอกไม้ลำไยตอนนี้
ไม่ดอกสองลูกนี่ แปลแล้วเดี๋ยวไม่รู้ดินไม่ดีว่าพื้ รู้เป็นลำไยเดี๋ยวเพื่อนนอนเป็นลูก มีคนด้วยอะ
ลูกใหญ่ไหม
ลูกไม่ใหญ่ไปใหญ่ที่ตอนมันหรอก เพื่อเป็นลูกทุ่งพอรู้เป็นลำไยแต่ว่าตอนมันเป็นกล้วยแล้วอ่ะ กล้วยปลิดอ่ะ
มันไหวไรมันจะพบ
ลำไยอะเชื่อ
ร้อยจริงเขา มาต้าน น้อง ยังไม่ใจใกล้ข้าว
ไม่ใจขายข้าวไงนี่ก็ซ่อมรถ จนทำไรอยู่บ้านอ่ะ
ผมหาพึ่งครับ
ตอนนี้หาพึ่งใครอ่ะ
ครับ เนี่ยไปเล็กป่าไม้ขวดหนึ่งน้ำพึ่งได้ใช่
ขวดอะไรเนี่ยน้ำพึ่งแท้แกอยู่อ่ะ
น้ำพึ่งแต่เดียมโยขวดหนึ่ง400ว่า
โอ้เพลงเนาะ ไปบ้านผมล่ะ
อันเตือน
ไปบ้านเราพึ่งทำรัง ค่อยแล้วนุ่นบินได้แล้ว
นี่ เดี๋ยวพึ่งไรค่อย
ไม่ใช่พึ่ง
ไอ้ร้อย
น้องเอียง
เห็นว่าพึ่งทำรัง
เดี๋ยวมันเพิ่งทำคุยบอเพื่อว่าทำนานแล้ว
บอกพระบุตรจัดตายโอ้งเราไป เราไกตายอย่าละบ้า มาพึ่งทำรัง จัดอ่อนน้องน้ำมัน น้ำมัน แม่ค้ามาทางนี้คนกับเราว่าช่างข้าว แม่ค้า ไปหน่อย โอ้ ไม่เหนื่อยเลยกู นี่แม่ค้า มันตำใกล้เปื่อนมากกินเองมั้งมัน พ่อไม่ตายแล้ว ไม่ดีแม่ค้า
สวัสดีนะคะคือที่นี้นะคะที่ร้านนี้นะคะเราบริการนะคะกับข้าวทุกอย่างเลยนะคะคือทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะคะคือทุกอย่างเลยนะคะคือน้องนี่จะบริการให้นะคะ
ไอ้เรื่องราว แม่เสียเส้นมาแล้วมาพบกู แปลกแปลกเป็น น้องเจ้า
ค่ะ
นี่ใกล้ข้าว
ค่ะค่ะทุกทีเลยนะคะคือไม่ว่าพี่ต้องการกินข้าวเลยนะคะที่นี่เราบริการเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ตกนี่แม่มตก อ้อมปั่นเพื่อเจ้าเส้นไป แม่มตก เคยได้ก็มีเบอร์นี้เลยเวลาพัดก้ามกูลืมควิดตาน่ะมันออกใจว่าได้ตาย ไอ้ร้อย
คือไม่ใช่ว่าพี่จะกินข้าวอะไรคะคือทีนี้นะคะเรามีกับข้าวบริการทุกประเภททุกชนิดเลยนะคะก็เอ๊ะเอ๊ะ
ปลื้อแล้วดูกูเลย พอแล้ว มาแรงแรงกูดัง เฮ้ยติดกูแล้วอ่ะมัวกลัด โอ้ น้องเจ้า
ค่ะ มาที่ไหนคะ ไม่ใช่ว่าพี่มาที่ไหนคะ คือทีนี้นะคะบริการให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบไหนไม่ได้มีเป็นถุงไม่ได้นะคะ
น้องเจ้า
ค่ะ
ชื่อไร
ชื่อยำค่ะ
น้องยำ
ค่ะ
น้องยำนามคุณไร
ว่าแคทค่ะ
อ๋อน้องยำวัวแกด ร้อยน้องยำวัวแกด
พี่ชื่ออะไรคะ
ไอ้ได้น้อง
ไม่ใช่ว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ก็พี่ชื่อเด่นยุงน้อง
ยุงไหนคะ
ยุงวัวเร็ดครับ เจอยังไงได้พบกัน ได้พวกแล้วไหมน้อง
ได้เลยค่ะ
มีพวกแล้ว
ค่ะ
พวกชื่อไร
ชื่อพี่ยึกค่ะ
ยึกน้อย
ยึกกลางแดด
ร้อยเจอไม่พ้นหลงเลยก็ อย่ามั่วเก็ดยึกกลางแดดไอ้ยะ ร้อยมาเจอพบกันพอดีเว้ย ไอ้ น้องมีกับข้าวแบบไหนบริการใครมั่ง
โอ้มีหลายอย่างค่ะคือไม่สบายปีที่จะกินแบบนั้นนะคะคือเราบริการทีเลยนะคะคือทีนี้นะคะอาหารของเรานี่ทุกสิ่งทุกอย่างทุกกันใหม่หมดเลยนะคะคือจะพันออยแล้วก็จะเอ๊ะเอ๊ะ
ได้ตายแล้วกูได้ตาย มีอาหารประเภทไหนมั่งน้อง
มีหลายอย่างค่ะประเภททอดประเภทต้มประเภทแกงประเภทเผ็ดมีหมดเลยนะคะกินแบบไหนคะ
ประเภททอดมีอะไรมั่งอะน้อง
แฮ่
เอ๊ะ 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 ไอ้ยะ พิจารณาแล้วจริงกู ไอ้ยะ
กินไหมคะ
มันไม่เอา เอาแบบอื่นนะน้องเอาแบบตอนนี้ จะเป็นอาหารป่ามีไหม
โอ้มีคดีที่บริการเลยนะคะคือเราไปหาของป่ามาโดยเฉพาะเลยนะคะมาจากข้อซอกเราเลยค่ะคือทีนี้ค่ะไม่หยิบเลยนะคะ
ก็กูเกลียดเสียงมันเลย มีครบ
มีครบค่ะคือไม่เดี๋ยวไปกินอาหารป่าเลยค่ะ
จ้า
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
อาหารป่ามีอะไรมั่งอะน้อง
โอ้มีหลายอย่างค่ะ พี่จะกินอะไรคะ
มีอะไรมั่ง
อะไรอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นผัดเผ็ดไม้ตะเคียนต้มยำไม้เขียมซุปไม้ลุ่มพ่อ เอาอะไรคะ
ไอ้ทอดกรอบเครื่องเหลือยมาจากเครื่องกันน้อง แอมเกี่ยวไม่ออกกู นี่เป็นอาหารเขา ได้ประเภทต้มประเภทอาหารปลาประเภทแกงประเภทยำ
ค่ะประเภทยำก็มีพี่จะกินยำไรคะ มียำไรยำนะคะ
มียำไรมั่งน้อง
มีหลายยำค่ะไม่ว่าจะเป็นยำเหลวเคล็ด
ยำเหลวเคล็ด
ยำรักเคล็ดก็มีนะคะ ยำคะน้าเคล็ดค่ะ
กีดมึงยำคะน้าเคล็ดนั้น
ไม่ใช่ว่าพี่อยากกินยำไรคะ
พี่อยากยำคนเท็ดนี่เนาะ มีไหมยำคนเท็ดอ่ะ มีไหมยำคนเท็ด
เสียใจค่ะวันนี้วุ้นเส้นหมดค่ะ
ไม่ปักได้เด็กกู เอ๊ะปอน ไม่ได้กินเลย ตาย